คำเตือน ชุดวิดีโอต่อไปนี้นะจะทำมาเพื่อความบันเทิงนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีนะ ไปเรียกพ่อเรียกแม่มาดูด้วย
สวัสดีครับผมพบกับช่องหัวร้อนถอนสล็อตกันอีกแล้วนะฮะอยู่กันกับเกมเดิมเลยนะ Fortune Tiger นะครับผมพยัคฆ์แห่งโชคลาภนะของค่าย PG นะหรือที่ใครหลายคนก็เรียกว่า สล็อตเสือโดดนะสล็อตเสืออ้วนเลยก็ว่ากันไปนะ ก็วันนี้นะเราจะมา bet กันสูงๆบ้างนะครับผมแต่ผมก็น่าจะไม่ bet สูงนะเพราะว่าเกมเฮียนี่ bet สุด 5,000 นะก็เกินไปนะครับผม bet 5,000 เนี่ย หมุนทีเดียวหายไป 5,000 นี่ก็ถือว่าค่อนข้างเฮี้ยเลยทีเดียวนะก็วันนี้เรามากันในทุน 12,000 นะฮะ ก็เป็น bet พันนะเป็น bet พันสนั่นซวงนะ bet พันหมุนมือเปิดเทอร์โบนะครับผม ก็วันนี้น่าจะไม่เอาแบบ นับจำนวนเป็นโดดแล้วแหละก็นับจำนวนเป็นเงินกันละกันนะวันนี้ bet พันนะ ในใจจริงๆนะผมขอ100,000ไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะ ก็ตั้งเป้าใหญ่ๆไว้ไปที่ 100,000 ก่อนก็แล้วกันนะครับผมแต่ถ้ามันถึงสัก 60,000 70,000 แล้วมันเริ่มเงียบแล้วมาแต่ส้มส้มส้มเงี้ยผมก็คงจะต้องพอนะ ก็มาดูกันก็แล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็ขอกันคนละ1ไลค์1แชร์1 Subscribe นะพร้อมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมมาเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยก็แล้วกันนะฮะกับนี่นะคุณ 12,000 นะเปิดเทอร์โบไปนะ แล้วก็ไม่ใช่ bet สุดนะจ๊ะ bet สุด 5,000 นี่เคลียร์มากเลยนะฮะ ก็ bet พันนะ bet พันสนั่นซวงนะแล้วก็หมุนไปเลยนะ ช็อตแรกมาก็ตังหายไปแล้ว1,100นะฮะ ช็อต2ก็หายไปอีกแล้วนะ โอ้โหได้ประทัดมาก็แค่คืนทุนนะ ทัดอีกแล้วอ่ะ ส้มด้วยโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยตังจะหมดแล้วหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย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  เอ้ยเอ้ยเอ้ย เออมา มาก้อนทองไป 20,000 มา มีตังมาช่วยหมุนโอ้ส้มอีกแล้ว ดูซิว่าจะ สักเท่าไหร่นะมาเปิดซองเอ้ยถุงทองน่าลุ้น มาไหม เอาให้มันเต็มๆเลย มาขอจะได้เอาไปทำทุนหมุนต่อ เร็วเร็วเร็วเหลืออีก2อันอีก2อันเท่านั้นเชี่ยเอ้ย 4,000 4,000 มา ต่อ เอ้ยเอ้ยขี่ไว้ยังไง ประทัด เต็มเต็มเลยเต็มเต็มเลยประทัดประทัดประทัดมาเหลืออีก2อันประทัดมาไหม โอ้โหเฮียยังไม่มานะโอ้โหอะไรวะเนี่ย มาต่อ โอ้โห ยังไงเอ้ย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 มานี่มาก้อนทองมาอีกนะฮะ จัดไป 20,000 เอ้ย 46,000 แล้ว เอ้ย 100,000อาจจะเป็นไปได้นะถ้ามัน ไม่เงียบนะ ถ้ามันไม่ส้มส้มส้มอย่างเดียวนะนี่อ่างเปาไป 1,600โอ้ส้มอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย ดีๆหน่อยยังนี่ยังไม่คูณ10อุ้ยคูณ10มาแล้วมา ไปอุ้ยเหี้ยแสนเลย ไอ้เหี้ยมาอย่างรวดเร็วนะฮะโอ้โห มาแบบ อัดไป super mega win นะ118,000นะฮะ ลองเล่นอะไรแผงๆหน่อยดีไหม ดูดิมา
Nice.
จะเป็นยังไงเอ้ย นี่มา35,000มันจะซักเท่าไหร่กันมันจะซักมันจะ
Yeah.
ดูดิ 7,000สนานซวงตอนนี้กลายเป็น bet 5,000ไปแล้ว
Nice.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะถ้าส้มเต็มนะส้มเต็มจอคูณ10นะกูเลิกเลยอะ bet 5,000เนี่ย ส้มเต็มจอคูณ10มากูเลิกเลย ไอ้เหี้ยเอา 12,000ก็ยังดีนะฮะ
Yeah. Nice.
แต่ bet พันเอ้ย bet 5,000นี่ก็ น่ากลัวเหมือนกันนะฮะนี่ตังรถเอารถเอาแล้วเนี่ย
Nice.
มานี่โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย จบพอไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห bet 5,000พอเลย เล่นต่อไปแดกกูแน่ พอ ถ้าเล่นต่อนี่แดกกูแน่ โอ้วันนี้มันรวดเร็วจริงนะฮะ รวดเร็วสัสๆเลยนะโอ้โหพอเลยนะครับผมไอ้เหี้ยเอ้ยแตกเป็นล้านไอ้สัตว์ โอ้โห ประมาณนี้ก็แล้วกันนะก็ขอกันคนละ1ไลค์1แชร์1 Subscribe นะพร้อมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะฮะ ก็โอ้โห bet 5,000นะ แต่ผมไม่ได้นำให้ทำตามนะ bet 5,000นะ อย่างน้อยถ้าคุณอยากจะ bet 5,000แบบนี้นะก็ เดิน bet ไปก็แล้วกันก็สตาร์ทที่ bet พัน bet อะไรไปก่อนนะ bet 5,000นี่ถ้าให้คุณไปสตาร์ทเลยนะ ตายนะตาย 100% ยังไงก็ตายนะครับผม ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผม ประมาณนี้นะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับผมก็สวัสดีครับ